ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
โอ้ส่งขาเหย้ากับบ่ใส่ อากาศบ่ฮ้อนเนาะ
<laughs> พอดีกำลังดี
เท่ามื้อนี้แม่อีปอคือบ่เอาออกอีกเออเจ้าอย่าอย่ากวดมาสุดเด้อ ตากมือที่สองค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทาง เลข เอ่อหกคู่บนล่างของกลมเกตเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ผมเกียรติ
กลมเกต ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยเห็นผลงานเพิ่นหลายงวดดิค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยส่งให้ค่ะ เอ่อเพิ่น เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยเพิ่นส่งให้เพิ่นว่า เอ่อเพิ่นปล่อยแนวทางนี่หกคู่นี่ เข้าบนลางมา เอ่อหกงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นปล่อยมาเจ็ดงวดเข้าหกงวดหลุดงวดหนึ่งค่ะ ปล่อยมาเจ็ดงวด หลุดงวดหนึ่ง เข้าหกงวด งวดนี้เป็นงวดที่แปดที่น้ำเชี่ยนำเสนอค่ะท่านผู้ชม หกคู่บนลางค่ะหกคู่บนลาง ค่ะ ขอบคุณแนวทางแอดกลมเกต ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เด้อค่ะ เอาค่ะกวดเขาอากาศ เอ่อพอดีเนาะ
แม่น
ค่ะ
กำลังพอดีเลยครับ
อากาศพอดีค่ะ บ่ฮ้อนปานใดค่ะท่านผู้ชม เป็นหนาวหนาว หนาวกับบ่เท่าใดค่ะ หนาวพอดีเนาะ
แม่น
ค่ะ
กำลังพอดีเย็นสบาย ครับ
แต่ว่ายามมื้อคืนเฮียนเฮานี่ยากเนาะเฒ่าอยู่อยู่ครัวเนาะ
เนี่ย
หนาวคักค่ะท่านผู้ชม
ลม
ยากหนาวค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะท่านผู้ชม เอ่อ
แอดกลม
แอดกลมค่ะ แอดกลมเกตเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยตลอดเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยบ่ได้ลงของเพิ่น มันมันหลายสำนักเนาะ
ครับผม
ค่ะ บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยว่าลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เที่ยเพิ่น บางท่านเพิ่นบ่ได้ไปหาเบิ่งหม้องอื่นนะ
ครับ
มันเป็นเลขหกคู่บนล่างแหมค่ะท่านผู้ชม หกคู่บนล่าง น้ำเชี่ยบ่ได้เอามาอีกเอ่อ
สถิติบ่
สี่งวดแหมเฒ่า
ครับผม
เพิ่นปล่อยมาเจ็ดงวดเจ็ดงวดคืองวดเก้าแปดเห็นไหมเฒ่า
ครับ
งวดที่เจ็ด เอ่อ หลุดงวดหนึ่ง
หลุดงวดหนึ่ง
ค่ะ
เข่าหกงวด
เข้าหกงวด
ครับ
สิได้หกคู่บนล่าง เพิ่นปล่อยมาเจ็ดงวดหลุดงวดหนึ่ง แล้วก็ เข้าหกงวด
ครับ
งวดที่น้ำเชี่ยสินำเสนออยู่ตอนนี้ก็ ก็คืองวดที่
งวดที่แปดเนาะ
งวดที่แปดค่ะ
ครับผม
แสเถาของจริงงวดที่แปด
นี่ งวดที่แปดได้ครับผม
นี่ค่ะ
สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดครับผมนี่
ค่ะ
ต้นฉบับเพิ่นเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแอดกลมเกตขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ ไปเบิ่งหลายที่เพิ่นก็จะเห็นแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยก็ได้รับข้อมูลมาหลายมื้อแล้ว ค่ะก็เลยมานั่งเบิ่งค่ะไล่เบิ่ง เพิ่นส่งให้ตลอดเออเพิ่นของเพิ่นมันเข้าตัวนี่แหมได้ตัวใดเท่างวดนี่
ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะบนล่างนะครับผม
ค่ะ
หกหนึ่งหกสองแปดหนึ่งแปดสอง สองหนึ่งแปดหกครับผม
เขาน้ำเชี่ยบ่เฒ่า
อ้าตัวตั้งแต่ ฝันตั้งต่องวดน้ำเสีย
ค่ะ
บ้านเลขที่พ่อใหญ่หนึ่งสองหก
ค่ะ
หนึ่ง
หกคู่ อันนี้ฉบับจริงเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ฉบับจริง อันนี้ตัวใหญ่ๆอ่านไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทาง เท่า อันนี้ชนกับเลขฝันพอจ้านายเด้ บ่แม่นฝัน
เด็กเสียงเพิ่น
เลขเสียง
ครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นตีเป็นเก่าเก่าหนึ่ง
อ่าเก้าหนึ่ง
นี่ระวังค่ะ
โอ้นี่บ้านเลขที่แม่นหมดเลยหกหนึ่งหกสอง
ปาดค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยปล่อยแต่ตองหวดเนาะ
สองหนึ่ง แม่น
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว เขาของน้ำเชี่ยเลยเนาะเฒ่า
แม่น
ขอให้มาเด้อ
โอ้เนาะ
เฮ็ดหมวกดีๆนะเฒ่าให้ปกหน้าทางทางน้ำน้ำเชี่ยเนี่ย เออ หน้าสีดำดิ
ไม่มีปัญหาครับผม
โอ้ยบ่มีปัญหา
ได้ของดีแล้ว
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแจ้งข่าวดี เอฟ ซี จักหน่อยนะเฒ่า
ครับ
นี่นี่มานี่ก็ได้นี่ ข่าวดีหยังเฒ่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นถามหาครีมแม่นบ่
แมน
บ่แม่นเซรั่ม
เป็นครีมแล้วครับผมวันนี้
ครีม
ครีม
เพิ่นอนุมัติให้น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียแล้วค่ะ
แมน รออุดหนุนนะครับพี่น้องครับ
เอฟซี หลายท่านเพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยบ่มีครีมทายามกลางคืนบ่ ค่ะ มีแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นมื้อนี้น่าจะถึงเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชมซึ่งน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียไปทดลองแล้วค่ะ
แมน
เอาขอขอเว้าในเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชี่ยส่งผลงานให้ เอฟ ซี แล้วแล้วค่ะ ถ่ายคลิปน้ำเชี่ยก็สิเว้าเรื่องครีมนิดๆค่ะแล้วก็ขายครีมค่ะ เอ่อ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะ เอาไป เว้าอยู่ในคลิปอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี เห็น ของจริงเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยไปทดลองมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ใส่ดีบ่เฒ่า
ใส่ดีแล้วครับผม
ค่ะ
เป็นครีมย่ำขึ้นเนาะ
แม่น
ใส่ย่ำขึ้น
ใส่ยามมื้อคืนเพิ่นหัว
ตื่นสองมาเนี่ยโอ้ยสุดยอด
ใสเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เอา เดี๋ยว เพิ่นจะว่าให้ กระถ่ายคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ แอดกลมเกตหกคูเด้อค่ะหกคูงวดนี้เป็นงวดแรกที่นำเสนอเนาะ
ครับผม
ค่ะ มักอยู่ดีเถาแต่ว่าข่อยย่านเลขมาตัวเก่า
มักแล้ว
เมื่อคืนก็พากันสลบหมดค่ะท่านผู้ชมขามโค้ง
ผู้เพิ่นได้เพิ่นซื้อเลขเบิ่นเพิ่นนำเสีย
แม่น ยู เอฟ ซี หลายท่านอยู่เพิ่นโทรมาเมื่อเช้านี่ค่ะท่านผู้ชมว่า เพิ่นนั่นได้ข้ามโค้งเจ็ดเจ็ด
เพิ่นเอาไปเบิ่นเนาะ
อืม โอ้ เอาน้ำกลมเกตนี่แหละค่ะท่านผู้ชมหกคู่ค่ะ
แม่น
ชนหลายอาจารย์อยู่เนาะ
เรียกเพิ่นเขาดีอยู่
ค่ะ
ต้นน้ำเสียน้ำ
แม่น ชนเอ่อเลขเสียงพอจ้านายพร้อมเนาะ
แม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะเอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจให้ทักไลน์มาที่เก่ามาเชียร์บอกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผมครับ
ค่ะ
เพิ่มเพื่อนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ่แม่น ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสองอย่างนี้ชุดยอดฮิตค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นชุดยอดฮิตสองอย่างแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสบู่สามเซรั่มห้าสบู่สามเซรั่มห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อลูกค้าเก่าลูกค้ากับ เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเพิ่นใส่แล้วหน้าเพิ่นซอหน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะหลังจากหน้าเพิ่นหมองคล้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นเอาสองอย่างนี้ไปใส่เพิ่นทดลองก่อนค่ะ เพิ่นได้ผลเพิ่นก็เลยสั่งสบู่สามเซรั่มห้าก็ต้องแบบว่าชุดทดลองก่อนเนาะ
ครับผมเอาไปลองใส่ก่อนครับ
ค่ะ แม่นค่ะเพราะว่า เอ่อ คือจังน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยก็ต้องสั่งทีละส่ำนี้ซะก่อนค่ะ
แม่น
เพราะว่าเริ่มแรก ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมสามมื้อก็รู้แล้วถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะสบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะ หน้าเกลี้ยงค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าบ่หมองคล้ำค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เฮ็ดหน้าเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ มีน้ำมีนวลเนาะ
แม่นครับ
ค่ะใสขึ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าก็บ่แม่นว่า ใส่สองอย่างนี่ใสขึ้นเลยเดิค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะบ่แม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างหน่อยก็เซรั่มนี่หมดจัก ห้าหกขวดเนาะเฒ่า
แม่นใช้เวลาจักหน่อยครับผม
ค่ะเอ่อล้างหน้าแล้ว ตามด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเช้าแลงค่ะเช้าแลงถ้าผู้ใดตอนเช้าล้างหน้าแล้วทาเซรั่มถ้าผู้ใดมีกันแดดก็ลงกันแดดเนาะ
แม่นครับ
ค่ะต่อด้วยแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นบ่ทากันแดดล้างหน้าแล้วทาเซรั่มต่อด้วยแป้งตลับก็ได้ค่ะเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเนาะ
แม่นครับผมกันแดดในตัวครับ
ค่ะเอาต่อมาก็จะเป็นครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น เซรั่มน้ำหอมเนาะครับผม
ค่ะ ใส่ดีเด้อค่ะลองเปิดใจใส่เบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมจักสุดหนึ่งก็ได้ค่ะบ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับ เอาทักไลน์มาได้ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะศูนย์
ค่ะ
เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ขวดเดียวกะส่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่มหนึ่งขวด
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นจะถามว่าอ่าส่งบ่น้ำเสียส่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ส่งค่ะสบู่หนึ่งก้อนกะส่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็แป้งตลับกล่องเดียวกะส่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะเอาถ้าสนใจกะทักไลน์มาเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ